หนึ่งสองสามสวัสดีครับ
อันนี้จะจะมารีวิวหูฟังนะครับ
โอเคครับ
อันนี้จะใส่ดูนะครับ
ใส่หูฟังเลยโอ้โห แล้วก็จะร้องเพลง
กับปัญญากาเรียกกับทานอสครับเขียว ก็ตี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 
อ่ะ ตบมือให้ กัปตันเมกา สู้กับธานอส
ค่ะพาจะก็ไปไหนเนี้ย
โอเค ดีเข้าไปเลยดีเจ
ใส่แว่นปิดประตูหน่อย
ปิดเองเลย
เฮ้ย เข้าไปได้ไงนะ
อ่ะจะเอดิ
จ๊ะเอ๋
เฮ้ย
เฮ้ยออกมาเฮ้ย ไม่เอาแกเล่นอย่างนั้นไม่เอา เดี๋ยวอยู่ในนั้นออกไม่ได้เสร็จเลย ออกมา
อ่ะเอามาเอามา อ่ะ จบการรีวิวยัง
ตรงนี้จับการลืมเลยนะครับ
อ้าว ไม่มีหูฟัง
ปังกา ก็ชุกับกับดันกาตังกาชุกับยักษ์เขียวกา
ร้องเพลงกัน
แล้วเพชรจับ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 เอาอันนี้จะเป็นกับตันอเมริกา
กัปตันอเมริกาไม่มีนี่นะ
อันนี้เป็นกับตันอเมริกาไฟในบอร์ดด้วย
โอ้ยังเท่อ่ะพี่เบนจะปิดวิดีโอแล้วจบการรีวิวแล้ว พันหมดแล้วนะ
วันนี้จบการเรียนนะแล้วนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย